ใส่มันอะโดนทุกดอก มันมันล้มอยู่กลางถนนน่ะก็เพื่อนผมไปต่อยมันไว้แล้วอะ
มึงนี่มันของจริง
ใช่เหรอผมไปถามผมไปถามหมอมาบอกว่าหมอบอกบอกว่าไม่
นี่คือสาเหตุที่มึงชอบเล่นปากฉลามใช่ไหม
อ่าไม่ใช่
จริงนะ
เฮีย
จริงๆเหรอ
ไม่น่าเลยไปปากฉลามมันอยู่กับมือมึงมาโดยตลอด มึงนี่มันของ
หมอผมไปถามหมอมาเลยนะเขาบอกไม่จริง
ไอไอมันต่อยมวยว่า
คือถ้าเราไม่ได้แบบว่าเอาถ้าถ้าเราเอามือยัดเข้าไปเลยอย่างนั้นนะประมาณสักสิบกว่าวันนะอันนั้นอาจจะทำให้บานได้แต่ว่ามึงแคะแล้วมึงก็ปล่อยมึงแคะแล้วมึงก็ปล่อยแบบ
ลุงแม็ก
สิบชั่วโมงห้าชั่วโมงสองชั่วโมงแคะทีอะไรประมาณเนี้ย
เป็นครูไงเป็นครูไม่ห้ามเขา
อ๋อ
ช่วงนั้นเป็นครูอยู่ งั้นไอเห็นมันตายแม่ง
สามสามสามสิบหนึ่งผมก็เคยนะโดนโดนเขาลุมกระทืบอะ
ไอ้ ไอ้เหี้ยมึงนี่มันของจริงจริงๆเลย
ไม่แต่
พี่เกมเหมาทุกอย่าง
เออมีคนเอาเอ
ไม่ไม่ไม่แต่แต่
เลย
า
แต่ไม่สวนนะไม่สวนเลยไม่ได้สวนเลยนอนคากองอยู่กับพื้นอะหน้าผับอะโดนเขาลุมสามสิบ
ยาดมยัดจมูกไว้คาไว้ไม่เห็นบานเลย ความเชื่อเขาไม่อยากให้มึงแคะเปล่าเพราะเดี๋ยวเศษขี้มูกมันกระเด็นหรือเปล่า
แบบตีนซ้ายขวาซ้ายขวา เพื่อนผมเพื่อนผมอีกคนมันมันไม่ยอม มันมันลุมผมเสร็จใช่ไหมพวกผมไปสามคนใช่ไหม มันมันลุมผมเสร็จปุ๊บมันวิ่งไปหาเพื่อนผมต่อเพื่อนผมโดนประมาณยี่สิบแล้วมันสวนอ่ะมันไม่ยอมอ่ะ ฟันหน้าหัก
ไม่จริง
ฟันหน้าหักแล้วเข้าโรงพยาบาลอ่ะ
ใช่ เชื้อโรคด้วยใช่เชื้อโรคเข้าเข้านิ้วด้วย
ส่วนไอ้ไอ้น้องคนเล็กสุดวิ่งอย่างไวอ่ะ
เฮ้ยเชื้อโรคเข้าจมูกด้วย
วิ่งผ่าร้านหมูกระทะ
หมอบอกไม่จริงนะ
เหี้ยมึงนี่มันของจริง
หาอะไรแดกก่อน
พี่รู้ไหมผมผมผมกลับบ้านมาก็ตอนที่ผมหนีหนีไปเที่ยวผับใช่ไหมผมบอกยายผมว่า ผมจะไปแก้ศูนย์อาวุธมสามอ่ะ ยายก็ให้ตังค์มาใช่ไหม ให้มาผมไปเลยล่องเลยอะ
ไอ้เหี้ย
โดนไปโดนเขากระทืบมาอีกโอ้โหยายสมน้ำหน้า เอาตังค์ยายเขาให้ไปแก้ศูนย์อ่ะเอาไปเที่ยวผับอ่ะ
ไอ้แฟงมันขี้โม้ที่อะไรวะ
ของจริงจริงๆเลย โดโด้มึงมีไหมมึงมีไหม
โอ้โหเหอะนี่แบบแตกหมดเลยนะมันแบบโดนทุกโดนโดนโดนทุกทางอ่ะ
ผมเป็นเด็กเรียนผมตั้งใจเรียน
เหี้ย
พี่พี่ชิโร่หลังหลังแบบ หลังแบบเขียวอ่ะเขียวช้ำแบบทั้งหลังอ่ะ เพราะเพราะผมนอนนอนไปกับพื้นถนนแบบเนี้ยแบบเนี้ยแล้วก็นอนแบบนอนขดเลยอ่ะพี่ นอนเก็บคองอเข่าแล้วมันโดนโดนมันซ้อม
ไอ้เหี้ยถ้ามีมึงอยู่นี่กรุงศรีคงไม่แตกวะ บวกทุกบัง
ไอ้พวกนี้น่าจะส่งไปรบเนาะ
โอ้ ดีอ่ะดีอ่ะมันมันไม่เอามีดฟันซ้ำอ่ะ
ไอ้พวกนักเลงเนี่ยน่าจะส่งไปภาคใต้อย่างเงี้ยเนาะ
ถ้าฟันซ้ำก็ตายอ่ะ
จังวะไปรบดิ
เหมือนมันแย่งกันอ่ะคนมันเยอะเกินอ่ะคนมันเยอะเกินอ่ะแล้วมันแย่งกันอ่ะ
เก่งขนาดนี้ไปรบเถอะไอ้เหี้ยไปช่วยชาติเถอะ
ตีนตีนตีนมันก็แบบเหยียบกันเองอ่ะ
เออถ้ามึงไปรบมาแล้วมึงเอามาเล่านี่เท่อะไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยมีดไล่ฟันเขานั่นน่ะ ไอ้เหี้ย กูโดนยายเอามีดไล่ฟันกูยังไม่คุยเลยสัตว์แต่ตัดนิ้วกูเขาหาเล่นเกมเยอะไอ้เหี้ยกูจำได้เลยยายผมอะ มึงเอานิ้วมันมาดิบอกน้องสาวผมมึงเอานิ้วมันมามึงจับนิ้วมันมาวางดิกูจะฟันนิ้วมันให้มันไม่เล่นเกมได้เนี่ย
พี่ว่าผมโม้ไหมพี่ชิโร่
ไม่โมน้องพี่
ใช่เพราะเพราะเพื่อนผมมาบอกทีหลังนะว่าโดนรุมประมาณยี่สิบสาม
ยังไม่คุยเลยไอ้เหี้ย
ผมโดนคนแรก
แต่ผมยังไม่เคยเห็นหน้าพี่เลยนะพี่บาม
กูไปลบนอบางดีเนี่ยเห็นไหมมึงไปลบกับกูใช่ไหมที่นอบางดีขึ้นฝั่งกันยังไม่คุยเลย
รอดมาได้ก็บุญแล้วพี่ของจริงอะไรหรอตอนนี้ไม่เอาแล้ว ใครกระทืบใครจะกระทืบยกมือไหว้อะตอนเนี้ย แต่ถ้ามวยมวยได้
ว่าอะไรมวยไปต่อยมวยอาชีพไป
หนึ่งหนึ่งไหวเลยไหม
ถ้าถ้ามวยใส่นวมอะได้อยู่
เออไปไปต่อยกับนู่นน่ะรถถังไป
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วอะไรแบบนั้นน่ะแบบ
ไป
เอาขวดเบียร์ฟาดเอาอะไรแบบนั้นไม่เอาแล้ว
ไปต่อยไปกับตะวันฉายอ่ะไอ้เหี้ยไป เดี๋ยวกูช่วยระดมทุนจ้างเขามาต่อยกับมึงก็ได้นะ ขอแบบให้มึงยืนแค่หนึ่งนาทีจ้างเขาสามสี่แสนเนี่ย
น้ำเนี่ย
เก่งนักไอ้เหี้ย จ้างเขาสักล้านนึงอะขอแบบหนึ่งนาทีอะไปซ้อมมาเขาให้เขาให้เขากระทืบหน่อยดิไอ้สัตว์เก่งยังจะใส่นมใส่นวมอะ เก่งชิบหาย
พี่กล้ามีกับไอ้แฟรงค์ไหม
ไม่กล้า มากูไม่กล้าละ
เฮ้ยเจอแล้วครัวซองฝรั่งเศสเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วห้าสิบบาท
แต่ไอ้สุภัสกล้านะ
ครัวซองฝรั่งเศส
สุวัสด์สูงเท่าอกกูอะกูเตะก้านคอทีเดียวหลับอะ พอกูจะเอาจริงมันไม่มึงไม่เห็นเหรอมันบอกขอโทษขอโทษขอโทษอะ เจอแล้วสูงเท่าอกอะ ตัวเล็กนิดเดียวไอ้สุวัสด์อะ
เล่นสายเว็บเปล่า
สรุปมันอายุเท่าไหร่
อะไรนะ ไม่รู้มัน
โอ้มึงวะ เดี๋ยวมาโดมึงเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
สิบเก้า
เออเท่า
รับหน่อยเฮ้อะ
เออมันเป็นพี่ไอ้หลุยอะไอ้หลุยสิบเจ็ดแล้วนะไอ้หลุยอะ
เออตอนเก่งตอนนี้เก่งยี่เหี้ยเนาะแบบ
ความเชื่อผิดๆอีกแล้ว
ตอนจับไปดงใบแดงนี่กลัวแทบตายสัตว์วู้
มึงเพอเจอโคตรงมงายเลย
ไอ้เหี้ย ตะกี้ใครโดนลุมวะตะกี้ใครโดนลุมอะไอ้แฟงเหรอไอ้แฟงโดนลุมเหรอ
ใช่ใช่ครับลุง
แล้วมึงไม่สวนเขาเหรอมึงไม่สวนเขาเหรอ
สวนสวนก็เหมือนเพื่อนนะครับฟันหน้าหักครับแล้ว
ไหนไหนไหนเฮ้ยกูไม่เชื่อ
เย
ก็เข้าไอซียู
็ดเย็
ลงลงทวิตดิ
ดเย็ดเย็ดเย็ด
กลัวจริงปะ
เพื่อนผมอีกคนอะสวน
เท่ เฮ้ยแต่มึงใจสัตว์เลยนะ
มา อะอะไรนะครับลุง
แต่มึงใจสัตว์นะมึงโดนลุมมึงยังรอดมาได้อะ
รออะไรอะครับลุงเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่เขามาทีหลังเขามาหิ้วไปอะครับหิ้วขึ้น
เย็ด เย็ด เย
ไม่มัน
มอไซค์
็ด
ยังเล่าเรื่องนักเลงตอนปีสอ็งแปดไม่จบอีกวะไอ้สัตว์เอ้
เย ด เย็ด
ย ไอ้เหี้ย
ไปตีเขามินไอ้แฟง
เฮ้ยเหี้ยแฟงในเอาได้อยู่นะไอ้เต๋ทรงนักเลงจัดอะ
ไปตีเขามิน
ตอนนี้ไม่เอาแล้วครับลุงถ้าใครจะเอาผมยกมือไหว้
เย็ดเย็ด
พี่บามไม่อยากลองเหรอ
เนี่ยพี่ยกมือไหว้แฟงละ
คันนี้มันไม่ถือว่าเป็นการ
อย่าอย่าเลย
ทำไมมึงใจขนาดนี้มึงไม่ไปรบหน่อยวะแฟงภาคใต้เขาต้องการคนนะ
อะไรครับ <laughs> เป็นเป็นเป็นทหารยังไม่เอาอะครับ <laughs> ยังไม่อยากเป็น
เออมึงเจ๋งขนาดนี้มึงควรไปเป็นทหารนะ
มันมันมันเป็นมัน ไม่รู้คึกอะไรครับ
เฮ้ยเย้คือขนองไปไปคือขนองไปคือขนอง
มันมันคึกอะครับมันตามเพื่อนด้วย
เฮ้ยตามเพื่อนด้วยไว้คือขนองตามเพื่อน
เริ่มเทคสองแล้วไอ้สัตว์ ไอ้แม็ก
เย้ ไว้คือขนอง
อายเพลงไหมอะ
เย้แต่คือขนอง
คุย เพลงอ่ะ เฮ้ยชิโร่รถมันดีสัตว์
เล่นแถวไหนครับแถวบ้านใช่ไหมครับ
ไอชิไอชิโร่รถมันดิ
เออครับลุงเออแป๊บนึงครับพี่
ใช่ใช่เขา
ห้าหนึ่งเก้าลุงเรียกอะไรครับห้าห้าสาม ลุงอุ้มอุ้มพี่คิมไหมครับ
แฟงลาก่อนครับพี่ชาย
ไม่อม
อุ้มพี่คิม
ไม่อม เหนื่อย
โอเค
ไม่อยากอม เย้ไว้คือขนอนไว้คือขนอน มึงตีแรงฟันแทงไปทั่วเลยเหรอไอ้แฟง
โอ้ นิดหน่อยครับลุง
ของแท้เนี่ย กูบอกให้นะชาติต้องการมึงนะเว้ยน้อง ชาติต้องการมึงแฟงคนอย่างมึงเนี่ยแล้ว
ลุงอยากเห็นข่าวข่าวข่าวไอ้นี่ไหมล่ะข่าวไทยรัฐออกอ่ะ
อะไร
ข่าวออกข่าวไทยรัฐอ่ะตีกันจนออกข่าว
ใครพวกมึงอะเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อู้เย้ดังแล้วดังดังไงตีกระโจกออกข่าว
เอามีมีมี
เย้
มันระเบิด
มีหน้า
เย้
บ้านเรา
ผม
เย้
แล้ว
เย้ ดังจนออกข่าวก็เท่อะ เท่จัด